สวัสดีค่ะ วันนี้อาจจะพามาดูอันนี้เป็นสายเคเบิลนะคะ เราจะมาลอก แบบเนี้ย อันนี้เป็นทองเหลืองนะ นี่อันนี้แฟนลอกไว้แล้วค่ะ แล้วก็มีตรงนั้นด้วย เวลาไปทำงาน เขาเอาทิ้งแกก็เก็บมา พอแบบว่ามีเวลาก็เอามาลอก เราก็เอาไปขายได้ค่ะ เป็นรายได้เสริมเรา เดี๋ยวเราไปทำช่วยแกนะ เดี๋ยวอาจะไปทำช่วยแฟน
Was soll die?
Ja,
Was musst du machen?
ชอบไหม
Ja.
ชัด ฝาก Ein Kilo, ein Kilo, wie viel Euro นะคะ
Sechs.
เซ็ก สาม เซ็ก นี่ไม่ใช่ 60 บาทค่ะ Sechs Euro Euro หนึ่ง35 บาท เอา35 คูณ 6ค่ะ แกเอาไปขาย <coughs> แกเอาไปขายครั้งหนึ่งก็ได้ เป็นหมื่นอยู่ค่ะ แบบว่า ให้มันเยอะๆค่ะ ค่อยเอาไปขาย เวลาราคา ทองแดงทองเหลืองมันขึ้นนะคะแกก็จะเอาไปขาย แข็งมากเลยค่ะ Was Seite hat du Impfung heute? Leg oder links?
Links?
Ah, links.
Ja.
Ich hab rechts.
Warum rechts? Du machst immer mit rechts arbeiten, links arbeiten?
Nein.
Ich wusste nicht, ich muss.
Ich hat gedacht, mir tut weh. Aber jetzt tut weh. Wann verkauft ihr?
Weiß ich nicht, muss ich mal gucken, wann ich Zeit habe.
Hä?
Wenn Zeit. Nur bis 16 Uhr geöffnet.
16 Uhr.
Ja, wegen Arbeit. Ist ja einfach.
Schau, letzten Jahr wer hat gemacht? Wie du hast schon verkauft.
Das ist doch länger her.
Wie viel?
Das ist doch heute nicht mehr.
Wie viel Euro?
Letztes Jahr nichts gemacht.
Letztes Jahr
2 Jahre oder 3 Jahre.
Ja. Wie viel Euro?
Weiß ich nicht mehr.
Nicht mehr. นี่ ich helfen แน่ Gib mir Gib mir เนี่ย ich helfen เนี่ย อาบอกแกว่าฉันช่วยเนี่ยเอาตังค์มาให้ฉันด้วยนะ ไม่ใส่ง่ายๆเลยนะคะเนี่ย 3 6 3 6 18ประมาณโลละ200ค่ะ กิโลหนึ่ง200 บาทบ้านเรา อุ้ยนิดเดียวก็ได้เป็นโลแล้วนะ เจ็บมืออยู่ มันเหนียวอะเนาะ สายเคเบิล เจ็บมือแล้วค่ะ Danke. ชัดดูนี่ทูดเวละ ก็ออกแล้วเราก็จะพับ เวลาเอาไปขายมันจะได้ง่ายๆ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่ยังไม่ลอกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ